สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับไม่ได้มารีวิวนะคะ จะมาแจ้งข่าวเนาะ ก็คือขออนุญาตปิดกล้องไว้นะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรมารีวิวเนาะ ก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับการแพ็คพัสดุลูกค้าค่ะ ก็คือแพ็คทุกวันนะคะ เอ้ยไม่ใช่ คือแพ็คทุกวันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ส่งของจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ก็จะมาแจ้งก็คือเป็นของแถมนะคะ คือของแถมลูกค้าจะไม่ได้แถมเป็นลูกอมกับสมุด ไม่ได้แถมเป็นลูกอมกับกระดาษโน้ตให้แล้วนะคะ หรือว่าโพสต์อิทให้แล้วนะคะ เพราะว่าคือลูกอมก็หมดนะคะ แล้วกระดาษโน้ตก็เริ่มหมดแล้วนะคะ ยังไม่มีเวลาไปซื้อเนาะ ก็เดี๋ยวจะแถมเป็นสกุชชี่ให้แทนนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อเนาะ ก็คือไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะแถมเป็นสกุชชี่ให้แทนนะ ก็อาจจะได้กระดาษโน้ตไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้สกุชชี่ไปด้วยค่ะ เพราะว่ากระดาษโน้ตก็ยังเหลืออยู่นะคะ ประมาณหนึ่งแพ็คค่ะ ก็คือหนึ่งแพ็คนะคะ แบบหลายๆลายเนาะ แล้วก็จะแถมให้เป็นสกุชชี่แทนค่ะ เพราะว่าคือลูกอมหมดนะคะ ก็จะแถมให้เป็นสกุชชี่แทนเนาะ ถ้าไม่พอใจยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ก็คือสกุชชี่ล็อตใหม่ใกล้จะเข้ามาแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย